สวัสดีครับผม พ้อกับผมอีกคือเก่า ช่องนาโคก Channel ครับผม พามาเลาะสวนพี่น้องเมื่อนี้ พามาเลาะสวนครับ ช่วงสายๆจักหน่อย ช่วงสายๆหน่อย สวนผสมผสานครับ ปลูก ครับผมมาเลี้ยงงัวนำมื้อนี้ครับ มาเฝ้างัวมื้อนี้ พามาเบิ่งของกินเฮาในสวนมีอย่างเดียวครับ โอ้อันนี้ก็บักโม่เด้อพี่น้อง อืมเป็นหน่วยตัวนี้ เป็นหน่วยบ่งามหรอกครับปลูก ปลูกธรรมชาติปลูก ทิ้งไว้ซื่อๆ ปลูกไปเถอะนะครับ โอ้อันนี้ก็ฟักทองครับผม ฟักทองฟักทอง เครือก็เริ่มแก่แล้วนะครับ บางเครือก็แก่แล้ว นะครับฟักทอง จะมีฟักทอง นี่ก็ฟักทองครับ ยายเต็มอยู่พี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหวครับ ปลูก นี่ครับ ฟักทอง ต้นบักนี่ก็บักทั่วเด้อพี่น้องเนี่ยบักทั่ว บักทั่วปลูกธรรมชาติครับผม ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ใส่หยังครับ เก็บกินได้ มันเก็บมากินได้เลยนะ ครับผม กินสดๆได้เลย อืมกรอบเด็ก ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้หยังครับปลูกธรรมชาติ นี่ครับ ทั่วยังบุญเนี่ยเป็นทั่วพุ่มบ่ ครับทั่วพุ่ม บุกไปก็พอได้กินครับ พอได้เก็บกิน อยากกินอยากยังไงอะไร เบ้า นะครับ ก็ย่างไปเบิ่งได้ๆครับ อ๋อบักเอือ เครื่องตาย เน่าตัวนี้ เน่าแล้วพี่น้อง เน่าแล้วครับ พวกที่ว่าเน่าก็มี ครับผม แล้วผักทั่ว ดอก อือ ดอกนี้บ่ติดดอกพี่น้อง บ่ติดลูกดอกดอกนี้ เบิ่งจากดอกแล้วบ่มีลูกออกมา นี่ครับหน่วยใหญ่ลีเดียวพี่น้อง เห็นบ่ครับหน่วยใหญ่เฮา หน่วยใหญ่เฮาอยู่ เอามาเลาะสวนครับมาปลูกอย่างแดพี่น้อง สวนผสมผสาน ผสมผสานนี่กับบักทั่วครับปลูกธรรมชาติพี่น้อง มึงเครือเขาขึ้นไปน้ำหัวน้ำห้าวพี่น้อง เนี่ยมันจะกินอย่างเงี้ยก็มาเด็ดไปกินไปตำ กินไปตำเขาก็ต้องไปซื้อข้างอื่นพี่น้อง ปลูกเอง ปลอดภัยที่สุดครับ นี่ก็บักทั่วเด้อพี่น้องเขาเขากิน หัว ไม่ได้ ลกหญ้าไม่ได้ยังปลูกธรรมชาติ ครับผมเพียกอะไรมีแดอยู่ เขาไม่ได้ฉีดยาอะไร อืมกรอบพี่น้อง ถ้าเบิ่งบักอื้อครับฟักทองเขานี่ละ หกนะครับ น้ำความสะอาดไปได้มัน ค่าเครือ บักฟักทองเขา ครับผม เดี๋ยวนี้ก็หน่วยก็ร่างงามขายไปหลายรอบแล้วพี่น้อง ขายไปหลายรอบแล้ว นี่นาจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ แค่อมอ่ะ แค่อม ผักคานี่แหละพี่น้อง ครับ ครับผม ปลูกผสมผสานไป มาหาเลาะครับผม ว่าได้ถ่ายคลิป มาเลาะสวน ครับผมปลูกอย่างเดียว นี่ก็ดอกฟักทองครับ ปลูกกินปลูกขายไปพี่น้อง ครับผม กินปลูกขายไป นี่ก็มีหมากนี่ครับหมากหนึ่ง พาเบิ่งดีครับ มาเบิ่งพี่ ปลูกไว้ก็พอได้กินครับผม กับต้น มะละกอ ต้นบักฮุ่งนี่นะครับ นี่ก็บักพริกครับผม พริก นี่พริกครับ พริกพริก นี่ก็สวนบักแตงครับผมแตงไทย เบิดแล้วครับเหลือรอบสุดท้ายเหลือหน่วยบ่งามดอก พี่น้อง ก็ได้กินกับป่นกับแจ่ว ครับ นี่ก็ตะไคร้ครับผม ตัวนี้ก็ตะไคร้ บักฮุ่ง ต้นกำลัง สวยงาม ครับพาเลาะเบิ่งว่าผมปลูกเองเด้ นี่ก็ ผักอีตูครับผม อีตู้พี่น้องผักอีตู้ สีหกๆจักหน่อยครับผมโอ้เหลือตัวนี้ ว้าแตงไทยเอา โอ้ ถูกแล้วพี่น้องนี่ถูกแล้วถูกแล้ว กวนรุดเลย อืมหอมเลยครับ หอมหอมเลยโอ้สุกจนแตกพี่น้องโอ้ ครับผม ปลูกธรรมชาติครับผม สุกจนแตกพี่น้อง โอ้ลูก ลูกเขานุ่มๆเลยครับ นุ่มๆเลย เอาไว้ดีก่อนแล้วค่อยสิมาเอา หางัวมากินก่อน งัวหน่อยยังมึนอยู่ครับ มึนหน่อยงัวหน่อยฮะ โอ้บ่เห็น เมื่อวานก็มาเก็บเอาอยู่สองหน่วย บ่เห็นหน่วยเนี่ย ได้เน่าถิ่มซ้ำ นี่ครับหญ้าแล้วครับพี่น้อง นี่หญ้า หญ้าโรซีครับ ปลูกเลี้ยงงัวครับผม กับเนเปีย สูงๆกับเนเปียแล้วครับ นี่เข้าเบิ่ง ต้นมะละกอครับผม นี่มะละกอของเรา ต้นพริกครับผม นี่ก็มะละกอครับผม มะละกอพริก มะละกอพริกสลับกันไปครับ นี่ก็ชะอมครับพี่น้อง มาเบิ่ง ชะอม ครับผม ชะอมกำลัง ยอดกำลังงามครับผม ครับผม ชะอม ปลูกกินปลูกขายครับผม เห็นบ่กำลังยอดบวบๆนะครับ กำลังยอดอวบๆเลย ครับผมชะอม ชะอมกำลังงามครับผม กำลังงามกำลังงามนะครับ มันเดียวไปเง่าลาฝัดเลย นี่ก็ปลูกหญ้าปนใส่น้ำครับ ก็ได้ให้ดินต้องชุ่มชื้นครับผม ผสมผสานไป จากที่ แห้งๆ ต้องปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าปลูกหยังเข้าไป มีชีวิตชีวาเลยครับ เขาก็บ่ได้เกี่ยวครับผม เขาใกล้แล้วมื้ออื่นก็จะเกี่ยวแล้วครับมื้ออื่นมื้อ พอดีติด งานศพงานหยัง เฮ็ดบ่ได้ได้ ก็เอาไว้ก่อน มีตัวนี้ฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทั้งหมด ครับผมเบิ่ง ต้นมะละกอครับ ต้นพริก พริกกำลังงามๆพี่น้อง กำลังออกดอกครับผม ปลูกกินปลูกขายไปพี่น้อง ดีกว่าเราสิปล่อยพื้นดิน พื้นที่เราว่างเปล่า นี่ครับยอดอวบๆงามเลยกำลังงาม ครับผม พอได้มีอาชีพพอได้มีรายได้ไปครับผม นี่ครับผม ยอดอวบๆเลยครับ นี่เพิ่งลงไปครับ บัก กำลังจะออก ออกตากำลังแตกออกครับ มาพี่น้อง นี่สวนชะอม อืม <coughs> โอ้ตัวนี้ อืม ตัวนี้ถือ ติดฟักกีโปมครับผมอืม งาเทาพี่น้อง จีโปมจีโปม เจอจีโปมทำไรครับผมกัดยอดเลยวะ ผมเห็นควยนึงนี่ อืมตายแล้วตัวนึงต้น มะละกอเขา มีพริกแล้วครับ พริกกำลังเป็นหมากเลยครับ ปลูกไว้กินครับผมพริกเขียวครับผม นี่ก็มะละกอกำลังงามๆครับ ครบชุดเลยครับพี่น้อง มีครบเบิดครับผมเขามาในสวนนี่ ขาดแต่โคกพี่น้อง ขาดแต่โคกกับสาก ใครจะกินตำบักหุ่งนี่ มะชะอมกำลังงามๆครับผม มาต้นมะละกอเฮากำลังงามครับ ต้นชะอมครับพี่น้อง ชะอมผม ปลูกหลายๆเติบครับผมผมสิ เอาให้พี่น้องมึง ครับผม สวนผสมผสานครับผม โอ้ยาวเหยียดเลยครับปลูกไปพุ่นนะ จนสุดพุ่นนะ สุดหมองที่ผมย่างมาหมองมันมีต้นผักอีตู สุดเลยครับผมบรรยากาศที่ทุ่งนา นาโคกฟาร์มครับ ครับผม นี่เป็นหญ้าครับผม เป็นหญ้า ไว้เลี้ยงงัว มาเบิ่งทั้งพี่พี่น้อง หกจังน้อยนะครับมันมีเวลาทำความสะอาด ต้นมะละกอเฮาดอกนี่ ปลูกไปครับผม ดีกว่าจะปล่อย พื้นที่ว่างเปล่าครับ อุดมสมบูรณ์ไหมครับผม ในสานี่ครับ เห็นหกกงจังซี่ป่าหลายครับพี่น้อง ป่าธรรมชาติ หลังจากเขาใส่ ใส่ปลาไหลไว้ครับ ได้กินทุกมื้อพี่น้อง ใส่ฟังปลาไหลไว้ นี่ก็อีกอันนึงผู้ใดรู้ คอมเมนต์นะครับว่ามันคือว่าหยัง ครับผม ตะไคร้ครับผมตะไคร้พี่น้อง มาพามาเบิ่งครับ ยาวเหยียดแล้วครับ บ่แม่นหญ้าเด้อพี่น้องนี่บ่แม่นหญ้าครับ นี่บ่แม่นหญ้าครับผมตะไคร้ครับผม ตะไคร้ครับผมเขาเฮ็ดสามสเต็ปพี่น้อง ที่จริงมันเป็น คูสระ คูสระ คูสระแบบรกๆเลยครับมีแต่ง่าไม้มีหยัง พอดี มาแปลงออก มันจะปลูก ผักปลูกมีไว้กินครับ ปลูกผักปลูกมีไว้กิน ตะไคร้ครับ มาปลูกไว้ข้างๆบ่ให้ ดินเราสไลด์ครับผม บ่ให้ดินเราสไลด์ลงในสระ ครับผม ผมก็สวนหญ้านะครับผม ผมก็สวนหญ้าอยู่นี่อันนี้เนเปีย ขึ้นไปเทิงอีก ขึ้นไปข้างบนอีกมันลูซี่ครับพี่น้อง นี่ลูซี่ ตัวนี้มีแผนว่าสิปลูก ของกินไว้กินครับผม ของกินไว้กินในสระนี้ กับปลาธรรมชาติครับผม ปลาธรรมชาติ เราสิเฮ็ดเป็นคือ นาโคก โคกหนองนานี่ครับพี่น้อง คือเป็นสไตล์นาโคก โคกหนองนาครับผม นี่ครับผมเบิ่ง ออกแบบ ออกแบบมา ให้เป็นขั้นบันไดครับผม เฮ็ดขั้นบันไดข้างล่าง ก็ปลูก ตะไคร้ พอได้กันดินทรุดครับผม เลียนแบบ พวกหญ้าแฝก ถ้าหญ้าแฝก หญ้าแฝกมันสิ กินบ่ได้แต่ว่าเราอาศัย เฮ็ดให้มันกินได้เราก็ต้องเอาตะไคร้บ่ตะไคร้ก็ข่ามาปลูกพี่น้อง ตะไคร้ก็ข่ามาปลูก ครับผม เฮ็ดไปเทื่อละหน่อยครับผม ตั้งแต่ เขามาเฮ็ดอยู่นี่ก็เกือบปีหนึ่งพี่น้อง ตั้งแต่ปีหนึ่งตั้งแต่กลับมา จากเมืองนอก ได้ปีหนึ่งละกลับมา พัฒนา ที่อยู่อาศัยเจ้าของที่ดินเจ้าของ ครับผม นี่ครับผม สวน ผสมผสาน หญ้าข้างล่างนี่เป็นหญ้าครับผม ปลูกหญ้าให้งัวพี่น้อง ผสมกับแนวกินคน นี่ครับผม นี่นะครับผม แนวทาง ผู้ใดอยากเฮ็ดตาม เชิญเฮ็ดได้เลยครับเฮ็ด ผู้ใดอยากเฮ็ดตาม มีอยู่มีกิน พอเพียงครับผม มีอยู่มีกิน มีใช้ นี่นะครับผมเฮ็ด ดัดแปลงไปแนวใดบ่งามแนวใด บ่ดีเราก็ดัดแปลงเอาครับผมเบิ่ง มีแต่ก้อนหินครับผม ก้อนหิน หลายแต่ว่าก็ปลูกของกินได้ครับผม ผมเคยลงคลิปไปก่อนก่อนนี่มี เครือบักแตงแตงไทยเรา นี่มันแก่แล้วครับมันยุบลงแล้วสิได้ปลูกใหม่อยู่ไปก้นปลูกใหม่ นี่ก็ทางนี้ก็ ทางนี้ก็หาเบิ่งก่อนเดี๋ยวยังมาลงปลูกครับผม เฮ็ดไปใกล้สุดแล้วครับผมเลยฟังข้างน้ำพุ่น เฮ็ดไปเทื่อละหน่อยครับผม สิแต่งออก เฮ็ดมันดีๆงามๆ พอได้ ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้กินไว้ขายครับผม สระนี่จะ เอาปลามาลงอีกอยู่พี่น้อง นี่บ่บ่ทันเอาลงครับผมปลาธรรมชาติอยู่ ปลาดุกปลาค่อนี่หลายครับพี่น้อง สระหกๆนี่ปลาดุกปลาค่อหลาย มันเป็นสาหินครับผม สาหิน เฮ็ดหยังบ่ได้ ขุดเพิ่มก็ขุดบ่ได้หินหลายครับ ครับผม ฝากติดตามช่องนาโคก Channel นำแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ